ทำไมนักกีฬาฟุตบอลจึงต้องเล่นกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆนอกจากกล้ามเนื้อที่ต้องใช้ในการเตะฟุตบอลหรือกล้ามเนื้อในการวิ่ง นี่นะครับ กล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับ มันช่วย พยุงกัน เช่น กล้ามเนื้อหลังจะแข็งแรงได้ก็ต้องมีกล้ามเนื้อปีก กล้ามเนื้อน่องจะแข็งแรงได้ ก็ต้องมี hamstring เอ้ยไม่เอาเอาภาษาอังกฤษก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ก็ต้องมาช่วยกล้ามเนื้อน่องอย่างนี้ครับ ทุกอย่างมันถึงจะสัมพันธ์กัน นี่ครับกล้ามเนื้อแผ่นหลังอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะเล่นนะครับ เป็นนักฟุตบอลควรจะเล่นด้วยอาทิตย์ละวันหรือ2วันก็ยังดี เพราะมันจะพยุงให้แกนกลางลำตัวเราแข็งแกร่ง นี่นะครับกล้ามเนื้อหลังที่ช่วยพยุงแกนกลางกล้ามเนื้อกลางลำตัวของเรา ถ้ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราแข็งแรง เราก็จะสามารถ speed ได้ดีขึ้น เปลี่ยนทิศทางได้ดีขึ้น ซึ่งกล้ามเนื้อทุกส่วนมีส่วนสำคัญนั่นแหละครับ ควรจะเข้าเวทด้วย และนี่ครับการดึงข้อเป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยสร้างกล้ามเนื้อหลัง sit up plank ทุกอย่างกล้ามท้องสำคัญหมดนะครับ แต่สำหรับใครที่เริ่มใหม่แล้วยังดึงไม่ขึ้น แนะนำให้หาคนประคองช่วยยกขึ้นนะครับ จับเข่าจับเอว ช่วยผ่อนแรงทำทุกวัน ก็จะทำให้ ทำได้เยอะขึ้น แล้วก็จะแข็งแรงขึ้น